ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ตื๊อรัก ตอนที่ห้าสิบแปด ตอนออกเดินทาง เมื่อพ้นประตูเมืองหลวง ก็มุ่งลงใต้ทันที ขบวนที่ยิ่งใหญ่และยาวเหยียด ประกอบด้วยทหารม้าในเครื่องแบบเต็มยศ ถือธง หลากสีสันจำนวนห้าร้อยนาย ถัดมาคือแม่ทัพหนุ่ม และองครักษ์ทั้งสี่ของมู่หลิงเหวิน ต่อจากองครักษ์ทั้งสี่ก็เป็นรถม้าของธิดาสวรรค์ ผู้ซึ่งควบตำแหน่งฮูหยินแม่ทัพไร้พ่ายด้วย รอบรถม้าถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนาจากกองกำลังหลิงหลินทั้งสิบนาย ยากที่จะเข้าถึงตัวนางได้โดยง่าย ต่อมาเป็นรถม้าของเสี่ยวอี้ เสี่ยวสุย รถม้าบรรทุกคลังเสบียงหลวง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าวสารอาหารแห้ง และยารักษาโรค จำนวนหนึ่งร้อยคัน มีทหารม้าคอยคุ้มกัน โดยขี่ม้าประกบรถม้าทั้งสองด้าน ต่อท้ายรถม้าขนคลังเสบียงหลวง ก็เป็นรถม้าของผู้อพยพ ที่ตัดสินใจกลับบ้านเกิด พร้อมขบวนอีกกว่าหลายสิบคัน ที่ทางการจัดหาให้ ปิดท้ายขบวนด้วยทหารม้าอีกกว่า ห้าร้อยนาย ซึ่งในทหารทั้งหมด รวมถึงคนที่ทำหน้าที่บังคับ รถม้า มีกองกำลังปีศาจมูที่สวมชุดทหารเพื่อตบตา โจรถอยให้ตายใจปะปนอยู่ หลินหลิน ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง ฟานฟานน้อยเงยหัวกลมๆเล็กๆ ร้องถาม หมายถึงที่ที่เราจะไปหรือ ชิงหลินหลุบตาย้อนถามเจ้าก้อนกลมที่นั่งอยู่บนตัก เห็นมันผงกหัวขึ้นขึ้นลงลง ทีทีก็อดยิ้มในความน่ารักของมันไม่ได้ อืม เหมือนหมู่บ้านร้าง แทบจะไร้ผู้คน ทั้งยังกันดาร มองไปทางไหนก็เห็นแต่ความแห้งแล้ง พื้นดินแตกระแหง น้ำท่าก็ไม่มี ภูเขาที่ควรจะเขียวขจี ก็กลายเป็นภูเขาหัวโล้นไปหมดแล้ว ภูเขาหัวโล้นหรือ เป็นเช่นไรหรือ ฟานฟานน้อยเอียงหัวกลมๆเล็กๆถาม อ่า ก็คล้ายกับเจ้า ถูกกล้อนขนจนหมดหัวนั่นแหละ อยากลองดูไหมเล่า ฟานฟานน้อยได้ยินถึงกับสะดุ้ง รีบกระโดดลงไปยืนบนพื้น ส่งสายตาถาม นี่ หลินหลิน คงไม่คิดจะกล้อนขนของมันจริงๆใช่หรือไม่ ข้าล้อเจ้าเล่น ใครจะกล้าทำเช่นนั้นกันเล่า ชิงหลินขำจนน้ำตาเล็ด เมื่อเห็นเจ้าตัวดีกระโดดหนีทันทีที่พูดจบ จนเผลอหัวเราะออกมา ส่วนฟงฟงน้อย เป่าเป่าน้อย และมันโถน้อยจอมขี้แย ที่นอนหมอบอยู่ข้างหลินหลิน แอบหัวเราะขบขันกับกระต่ายตื่นตูมของหัวหน้า เสียงหัวเราะกังวานใสของสตรีที่นั่งในรถม้าทำเอาหมายเลขสามและหมายเลขสี่แห่งกองกำลังหลิงหลินที่ขี่ม้าประกบทั้งสองด้านของรถม้าเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจแล้วกระตุกยิ้มตรงมุมปากการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นมู่หลิงเหวินสั่งให้หน่วยสอดแนมไปลาดตระเวนดูเส้นทางก่อนเสมอถ้าเจอแหล่งน้ำก็สั่งให้หยุดพักเอาแรงเมื่อได้ยินเสียงสั่งให้หยุดพักชิงหลินจึงลงจากรถม้าเพื่อบิดตัวไล่ความเมื่อยขบแล้วชะงักเมื่อเห็นสายตาหลายสิบคู่จ้องมองอยู่จึงส่งยิ้มแก้เขินแต่ก็ต้องหุบยิ้มฉับเมื่อสบเข้ากับสายตาคมกริบราวกับใบมีดพร้อมด้วยสีหน้าเรียบตึงของสามีพอได้สติส่งยิ้มแห้งให้กลับไปอย่างสำนึกผิดที่เผลอทำกิริยาไม่เหมาะสมไม่ควรในที่สาธารณะมองอะไรกันไปตั้งค่ายพักแรมได้แล้วมู่หลิงเหวินเดินเข้ามาหาจับมือนางไว้แน่นจากนั้นก็หันไปตวาดเจ้าพวกหน้าตายเสียงดังลั่นเป็นเหตุให้เหล่ายอดฝีมือรีบสลายตัวหายวับไปจากตรงนั้นราวกับภูตผีส่วนเจ้าตามพี่มาเมื่อไล่เจ้าพวกหน้าตายไปหมดแล้วจึงหันกลับมากดเสียงเข้มกับร่างเล็กบอบบางที่ยืนหน้าซีดอยู่ข้างๆ ไปที่ไหนเจ้าคะชิงหลินพยายามขืนตัวพลางส่งเสียงถามซึ่งบัดนี้สองสาวใช้ลงมายืนอยู่ด้านหลังของนางเรียบร้อยแล้วส่วนสี่สหายน้อยพอกระโดดลงมาจากรถมาได้ก็พากันไปสำรวจพื้นที่โดยรอบทันทีราวกับเป็นนักสืบชุดของฮูหยินน้อยอยู่ที่ใดคนถูกถามไม่ตอบแต่หันไปถามสองสาวใช้แทนอยู่ที่นี่เจ้าค่ะเสี่ยวอี้นำห่อผ้า นำห่อผ้ายืนออกมาเบื้องหน้าท่านแม่ทัพ ไปเถิดขอรับห่อผ้ามาถือไว้แล้วจับจูงมือเรียวเล็กให้ตามตนไปพวกเจ้าอยู่ที่นี่ไม่ต้องตามมาเมื่อเห็นสองสาวใช้ทำท่าจะเดินตามร่างสูงก็หยุดกึกหันมากล่าวกับสองสาวใช้เสียงเข้มเจ้าค่ะเสี่ยวอี้และเสี่ยวสุยตอบรับพร้อมกันจะพาหลินเอ๋อไปอาบน้ำหรือ นางเอ่ยถามพร้อมกับสาวเท้าตามสามีไม่หยุดอืมพี่หวนจะอาบน้ำด้วยหรืออืมแล้วคืนนี้จะไม่นอนกับหลินเอ๋อใช่หรือไม่ชิงหลินแกล้งถามยั่วสามีที่เอาแต่อืมอืมแล้วก็ได้ผลเพราะนางเห็นร่างสูงชะงักวูบแล้วเริ่มเดินต่อตกลงว่าคืนนี้หลินเอ๋อต้องนอนคนเดียวนางแกล้งพูดย้ำขึ้นลอยๆดวงตากลมโตเหลือบมองอีกฝ่ายไปด้วยฝันไปเถอะชิงหลินยิ้มกว้างเมื่อสามีหมุนกายกลับมากล่าวในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับใบหน้าที่บูดบึ้งหึงหรือเจ้าคะร่างเล็กหยอกเย้าเขาด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ หากพี่ทำเช่นนี้บ้างเล่ายอมได้เจ้าค่ะแค่ยิ้มจะเป็นไรไปแต่ถ้านอกใจข้าละก็ ประโยคหลังนางยึดจับอาภรณ์บริเวณอกแกร่งแล้วเขย่งปลายเท้าขึ้นยืนหน้าเข้าไปใกล้หูของสามีก่อนจะกระซิบด้วยเสียงที่คนสองคนต้องลอบกลืนน้ำลาย ข้าจะตัดแล้วโยนให้เป็ดมันกินเสียเลยถ้อยคำนั้นทำให้แม่ทัพหนุ่มรู้สึกเสียววูบก่อนจะรู้ตัว ร่างเล็กบอบบางก็เดินไปไกลแล้วเมื่อผ่านแนวพุ่มไม้เข้ามาราวสิบเมตรชิงหลินก็พบน้ำตกเล็กๆความสูงประมาณหกเมตรด้านหน้าน้ำตกเป็นแอ่งน้ำขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ใสสะอาดจนเห็นพื้นใต้น้ำและฝูงปลาเล็กๆที่แหวกว่ายไปมาได้อย่างชัดเจนนางยิ้มพอใจก่อนจะหันไปมองยังทิศทางที่เดินจากมาก็เห็นสามีเดินยิ้มตรงเข้ามายังจุดที่นางยืนอยู่ หลินเอ๋อจะอาบน้ำรบกวนพี่เหวินหลบไปก่อนได้หรือไม่เจ้าคะ ร่างเล็กบอกเขาแม้จะเคยอาบน้ำด้วยกันแต่จะให้เปลื้องผ้าต่อหน้าผู้ชายที่แม้จะเป็นสามีนางก็อายอยู่ดี <laughs> พี่ขอปฏิเสธงั้นช่วยหันหลังไปก่อนได้หรือไม่เจ้าคะย่อมได้มู่หลิงเหวินกล่าวพร้อมกับหันหลังให้ยกสองแขนขึ้นกอดอกอย่าเพิ่งหันมานะเจ้าคะชิงหลินย้ำพร้อมกับรีบปลดชุดออกจนเหลือเพียงแค่เอี้ยมชั้นในสีขาวกับกางเกงซับในตัวยาวถึงตาตุ่มสีเดียวกันแล้วลงไปในน้ำจนมิดเสมอคอเรียวก่อนจะว่ายไปหลบอยู่ข้างก้อนหินขนาดใหญ่ข้างน้ำตกเพื่อหลบสายตาของสามีที่อาจคิดพิเรนหาเรื่องแกล้งนางขณะที่เพลิดเพลินกับการอาบน้ำดวงตากลมโตก็ต้องเบิกกว้างเมื่อร่างสูงใหญ่ของสามีโผล่พรวดขึ้นมาตรงหน้าด้วยความลึกเพียงอกแกร่งและน้ำที่ใสแจ๋วทำให้นางรู้ว่าชายหนุ่มที่รูปร่างสมบูรณ์แบบราวกับสวรรค์ปั้นแต่งคนนี้เปลือยอยู่ <laughs> เป็นอันใดไปมีไข้หรือไม่พูดเปล่ามู่หลิงเหวินขยับเข้ามาใกล้ฉวยโอกาสยามที่นางยังคงตกใจวางหลังมือบนหน้าผากกลมมนสองสามครั้งจากนั้นก็จับคางเรียวได้รูปขณะที่มืออีกข้างอยู่ใต้น้ำรั้งเอวคอดกิ่วของนางเข้ามาหาร่างแข็งแรงที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามของตนอย่างเชื่องช้าจนร่างทั้งสองแนบสนิทไม่เหลือช่องว่างกว่าชิงหลินจะรู้สึกตัวก็ตกอยู่ในอ้อมกอดของสามีเสียแล้วนางกลอกตามองเขาอย่างตื่นตระหนกก่อนจะเริ่มดิ้นเพื่อให้หลุดพ้นจากสถานการณ์หมิ่นเหม่แต่แล้วก็ต้องหน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุกเมื่อการดิ้นรนของนางกลับไปกระตุ้นสัญชาตญาณป่าของสามีเขาจึงรีบหยุดการกระทำของตัวเองด้วยการยืนหวังให้เขาระงับอารมณ์ปรารถนาไว้ก่อน สายไปแล้วเพียงสามคำแต่กลับให้นางสั่นสะเทือนไปทั้งใจร่างกายแข็งทื่อจนขยับเขยื้อนไม่ได้สายธารที่ค่อนข้างเย็นบัดนี้ไม่อาจสู้แรงปรารถนาของบุรุษรูปงามได้เลยแรงปรารถนาที่เร่าร้อนยิ่งกว่าไฟนรกพร้อมจะเผาผลาญร่างเล็กบอบบางให้มอดไหม้ อืม พี่เหวิน อืม ไม่รอให้นางได้ปฏิเสธ ริมฝีปากหนาได้รูป ก็บดขยี้ริมฝีปากอวบอิ่มฉ่ำน้ำ อย่างเร่าร้อน และเต็มไปด้วยความรักใคร่ สองมือลูบไล้เล้าโลมแผ่นหลังเนียน ละเอียดขาวผ่อง ราวหิมะด้วยแรงเสน่หา แม้ใจอยากจะต่อต้านเพียงใด แต่ร่างกายกลับไม่ยอมกระทำตาม กระทั่งถูกดันจนแผ่นหลังบอบบาง สัมผัสกับโขดหิน ร่างใหญ่ตามประกบแนบชิด จนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน เอี้ยมตัวจิ๋วและกางเกงซับในบางเบา หลุดออกไปจากร่างเล็กบอบบาง ตั้งแต่เมื่อใดไม่อาจทราบได้ ยามนี้ร่างที่งดงามขาวผ่องราวหิมะ อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าไร้อาภรณ์ปกปิดกาย เฉกเช่นเดียวกับร่างใหญ่กำยำของสามี มือหนาข้างหนึ่งรองรับศีรษะของนางไว้ ส่วนอีกข้างก็ลากไหลเรื่อยจากลำคอระหงที่อยู่เหนือน้ำจนมาถึงปทุมฐานคู่งามนุ่มยุ่น นิ้วหัวแม่มือสาก ลากไหลแผ่วเบาที่ยอดฐานอย่างหยอกเอิน ก่อนจะกอบกุม คลึงเคล้น แรงเบาสลับกันไป เพราะเป็นจุดที่อ่อนไหวต่อการสัมผัส ทำให้ร่างเล็กบอบบาง เก็บอาการเสียวซ่านไว้ไม่อยู่ เผลอคลางและแอ่นกายขึ้นสู้มืออีกฝ่าย ปฏิกิริยาจากร่างเล็กบอบบาง กอบกับใบหน้าจิ้มลิ้มที่แดงก่ำ ช่วยกระพือโหมไฟ แห่งความปรารถนาในกายของแม่ทัพหนุ่ม ให้ลุกโชนจนถึงขีดสุด อย่างไม่อาจหยุดได้ ท่อนขาแข็งแรง กดแทรกเข้ามาแยกท่อนขาเรียวออกจากกัน ชิงหลินพลันได้สติ จึงกระถดกายหนี แต่ร่างใหญ่กำยำ ก็ตามมาประกบติดไม่ยอมพ่ายแพ้ ขยับเขยื้อน เคลื่อนแก่นกายเข้าครอบครองความหอมหวาน ได้เป็นผลสำเร็จ สุดท้ายชัยชนะก็ตกเป็นของแม่ทัพหนุ่ม เฉกเช่นทุกครั้ง หลังจากบทรักที่เร่าร้อนจบลง เขาก็ช่วยนางอาบน้ำเป็นการตอบแทน แต่พอได้สัมผัสผิวนุ่มนิ่ม และนุ่มลื่นราวกับหยกชั้นดีของนาง กายแกร่งก็แข็งเกร็งขึ้นมาอีกครั้ง หลินเอ๋อหนาวแล้ว ชิงหลินรีบออกตัว เมื่อเห็นสายตาหวานเยิ้มจากใบหน้าหล่อเหลา มือที่เริ่มจะซุกซน ลูบไล้เพื่อปลุกอารมณ์ มากกว่าจะช่วยอาบน้ำอย่างที่เขาบอก ก็ได้ มู่หลิงเหวินถอนหายใจแรง ที่ถูกห้าม จึงตามใจนางอย่างเสียไม่ได้ อีกอย่างเกรงว่าหากแช่น้ำนานไป นางอาจจะป่วยได้ ซึ่งนั่นไม่เป็นผลดีกับเขาในภายภาคหน้า ยามซื่อ ณ เมืองซานตง วันที่สิบสี่ของการเดินทาง ท่านแม่ทัพ ข้างหน้าคือเมืองซานตงขอรับ จินซาน รายงานแม่ทัพหนุ่ม พร้อมกับชี้ไปข้างหน้า ดี ใบหน้าหล่อเหลาปรากฏรอยยิ้มบางเบา จนแทบจะนับเป็นรอยยิ้มไม่ได้ ในที่สุดก็มาถึงจุดหมาย ที่ประตูเมืองซานตุง มีทหารเพียงสองนายเฝ้ายามอยู่ ทั้งสองมีท่าทางเสื่องซึมและหมดอาลัยตายอยากไม่ต่างจากร่างไร้วิญญาณ พอทั้งสองเห็นขบวนใหญ่โตมุ่งหน้ามาทางพวกตน หนึ่งในสองก็ลุกลี้ลุกลน วิ่งเข้าไปข้างในเพื่อรายงานให้เจ้าเมืองทราบ เมื่อขบวนคลังเสบียงหลวงนำโดยแม่ทัพไร้พ่ายมาถึงหน้าประตูเมือง ก็เป็นเวลาเดียวกับเจ้าเมืองซานตงและเหล่าขุนนาง ออกมายืนต้อนรับแม่ทัพหนุ่มอย่างพร้อมเพรียง ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านแม่ทัพยินดีต้อนรับสู่เมืองซานตง หานซือเฉิงหัวเราะเสียงดังอย่างน่ารังเกียจในสายตาของแม่ทัพหนุ่ม หานซือเฉิงได้รับราชโองการให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองซานตงเป็นการชั่วคราวได้สามปีกว่าแล้ว แทนอ๋องเจ็ดชีอี้เฉินที่สิ้นพระชนอย่างกระทันหันทำให้เมืองซานตงปั่นป่วน เสนาบดีหานหนิงเฉิงจึงถือโอกาสทูลเสนอให้หานซื่อเฉิงซึ่งเป็นขุนนางติดตามรับใช้อ๋องเจ็ดมานานซ้ำยังรอบรู้เกี่ยวกับเมืองซานตงมากกว่าขุนนางอื่นขึ้นเป็นเจ้าเมือง ในเวลานั้นฉีเฉินหลงฮ่องเต้ไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่า จึงตัดสินพระทัยร่างราชโองการให้หานซื่อเฉิงดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองซานตงชั่วคราวจนกว่าจะพบผู้ที่เหมาะสมกว่าหรือเชื้อพระวงศ์ที่พร้อมจะทำหน้าที่นี้จึงค่อยแต่งตั้งต่อไป หานซื่อเฉิงเป็นขุนนางกังฉินเจ้าเล่ห์เพทุบายละโมบโลภมากเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมพอเข้ามารับตำแหน่งแทนที่จะลดภาษีกลับเรียกภาษีเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำและชาวนาเดือดร้อนแสนสาหัสโดยเฉพาะชาวอำเภอเฟิ่งกู่และอำเภอชิงไห่ที่เป็นดั่งอู่ข้าวอู่น้ำให้กับขุนนางกังฉินสูบกินทั้งที่ทำนาปลูกข้าวแต่กลับไม่เหลือแม้แต่ข้าวสารที่จะกรอกหม้อเคราะห์ซ้ำกรรมซัดกลับต้องมาประสบภัยแล้งไม่สามารถเพาะปลูกพืชพันธุ์ได้เช่นทุกปีพื้นดินเริ่มแตกระแหง น้ำตามแหล่งธรรมชาติก็เริ่มแห้งขอดต้นไม้ใบหญ้าแห้งเหี่ยวยืนต้นตาย แม้แต่สัตว์เลี้ยงก็เริ่มอดอยากและล้มตายไปทีละตัวนั่นคือสิ่งที่มู่หลิงเหวินได้รับรายงานจากหน่วยสอดแนมที่สั่งให้มาสืบข่าวล่วงหน้าขอบคุณท่านเจ้าเมืองที่อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่ามาต้อนรับข้าด้วยตนเองมู่หลิงเหวินกระโดดลงมาจากหลังอาชาศึกประสานมือกล่าวตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ทัพใหญ่มาเองเช่นนี้ไหนเลยข้าจะละเลยได้เชิญเชิญข้าได้เตรียมสุราอาหารไว้ให้ท่านเตรียมพร้อมแล้วเชิญตามมาทางนี้เถอะแม้จะไม่พอใจกับท่าทางโอหังอวดดีของแม่ทัพหนุ่มแต่หานซือเฉิงก็ทำอันใดไม่ได้ด้วยเจ้าแม่ทัพอวดดีผู้นี้เป็นตัวแทนของฝ่าบาทนำเสบียงมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านดังนั้นเขาควรจะประจบเอาใจให้มากหน่อยเพื่อผลประโยชน์ในภายภาคหน้า ขอบคุณในความมีน้ำใจของท่านเจ้าเมือง แต่ชาวบ้านกำลังรออยู่ ข้าขอตัว แม่ทัพหนุ่มได้ยินคำพูดประจบสอพรอของอีกฝ่าย หมุนกายสูงดีดตัวขึ้นไปนั่งบนหลังเจ้าทาสเว ปลายตามองขุนนางกังฉินที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม แล้วกระทุ้งสีข้างเจ้าทาสเว มุ่งหน้าไปยังอำเภอเฟิ่งกู่ ไม่ได้ใส่ใจเจ้าเมืองกังฉิน และเหล่าขุนนางท้องถิ่นที่ยืนหน้าแดง ด้วยความอับอายที่ถูกหักหน้า ฮึมช่างโอหังนัก กลับ หันหนิงเฉิงสะบัดเสียงดังสะบัดแขนเสื้อ อย่างเดือดดาล เดินไปขึ้นเกี้ยว สี่คนหาม มุ่งหน้ากลับจวนเจ้าเมืองทันที โดยมีเหล่าขุนนางอีกหลายคนวิ่งตามเกี้ยวไปติดๆ ทางด้านชิงหลินที่ไม่รู้เรื่องราว เลิกผ้าม่านหน้าต่างขึ้นดูทิวทัศน์ด้านนอกรถม้า ที่เคลื่อนตัวอีกครั้ง ตลอดเวลานางนั่งสงบเสงี่ยมอยู่ในรถม้า ตามคำขอของสามี แม้จะไม่ค่อยพอใจนัก แต่ก็ยอมทำแต่โดยดี หลินหลิน อีกไกลแค่ไหน ฟานฟานน้อย ที่นอนอยู่บนตักนุ่ม เงยหัวกลมๆเล็กๆ ถาม มันเริ่มเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งนั่งนอนนอนหลายวันติดต่อกัน เวลาวิ่งเล่นก็แสนจะน้อยนิด อืม พรุ่งนี้เช้า น่าจะถึงอำเภอเฟิ่งกู อดทนหน่อยนะ นางยิ้มตอบ น้องเล็ก เจ้าเหนื่อยแล้วหรือ ฟงฟงน้อย เย้าเจ้าน้องชายจอมโอ้อวด พี่รอง อย่าพูดจาเหลวไหล ข้าหรือจะเหนื่อย ฟานฟานน้อยยืดตัวแล้วเชิดหัวกลมๆเล็กๆ ขึ้นอย่างเย่อหยิ่งและอวดดี แต่รถม้ากำลังเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็ว ทำให้ตัวกลมๆป้อมๆของมันโคลงเคลงไปมา ขาทั้งสี่ที่ยืนอยู่บนท่อนขานุ่มนิ่ม ราวกับเต้าหู้ ของหลินหลิน สั่นจนชิงหลินรู้สึกได้ นางไม่อยากเห็นฟานฟานน้อย เสียหน้าหล่นลงไปหงายท้อง จึงอุ้มมันวางไว้ข้างตัวเอง และทันได้เห็นเจ้าตัวดี ถอนหายใจออกมาคล้ายกับโล่งอก ทำเอานางอดยิ้มขบขัน กับความอวดเก่งของเจ้าตัวไม่ได้ น้องเล็ก หากเจ้าเหนื่อยก็พักสักนิดเถอะ เป่าเป่าน้อย ร้องบอกมันโถน้อย ข้าทราบแล้วพี่ใหญ่ มันโถน้อย จอมขี้แยร้องตอบ แล้วปีนขึ้นไปบนตักนุ่มนิ่มของหลินหลิน ส่งสายตาฉ่ำน้ำเต็มไปด้วยการขอร้อง และออดอ้อน อยู่ในทีให้หัวหน้า ที่ยืนมองตาขุ่นอยู่ใกล้ๆ เจ้าพยัคฆ์น้อยแม้จะขุ่นเคืองใจ ที่ถูกแย่งที่ประจำ แต่พอเห็นสายตาออดอ้อนน่าสงสารของเจ้าจิ้งจอกน้อย จอมขี้แย มันจึงต้องจำใจ ยอมทำตัวให้เป็นพยัคฆ์ใจกว้าง อย่างไม่ใคร่เต็มใจนัก ฟงฟงน้อย หันมาสบตากับเป่าเป่าน้อย พลางโคลงหัวอย่างเหนื่อยใจ ระคนอิจฉาเล็กๆ ความจริงพวกมันก็อยากนอนบนตักอบอุ่น นุ่มนิ่ม และยังหอมกรุ่นของหลินหลินเหมือนกัน แต่ก็ต้องหักห้ามใจ เพราะกลัวผิดใจกับเจ้าของตักอุ่นๆนั่น หลินหลินจะอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนขอรับ ฟงฟงน้อยร้องถามนาง อืม เรื่องนั้นยังบอกไม่ได้ ต้องดูสถานการณ์ก่อน มือเรียวลูบตัวเจ้าหมันโถน้อย จนมันหลับตาพลิ้มเคลิบเคลิ้มในสัมผัสที่แสนอบอุ่น เท่าที่ใช้ปราณพลังจิตดู นางคิดว่าคงราวๆหนึ่งเดือน เป็นอย่างต่ำ เพราะภัยแล้งที่นั่นค่อนข้างรุนแรงมาก นางคิดว่าจะอยู่ช่วยจนกว่า พวกเขาจะลืมตาอ้าปากได้ แล้วค่อยกลับเมืองหลวง การเดินทางยังคงดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น นับแต่ผ่านประตูเมืองซานตงเข้ามา ตลอดสองฝั่งถนน มีชาวบ้านพากันออกมาดูมากมาย จนกระทั่งมีอันใดหรือสอง ชิงหลินเลิกผ้าม่านถามหมายเลขสอง เมื่อรถม้าหยุดอีกครั้ง หลังจากออกเดินทางมาได้ราวครึ่งชั่วยามเท่านั้น เรียนฮูหยินน้อย ดูเหมือนจะมีชาวบ้านมาร้องเรียนกับท่านแม่ทัพขอรับ หมายเลขสองก้มศีรษะลงรายงานฮูหยินน้อย ร้องเรียนหรือ ขอรับฮูหยินน้อยจะทำอันใดขอรับ หมายเลขสองรีบกระโดดลงจากม้ามาขวางทางนาง อย่าคิดห้ามเสียให้ยาก เป็นห่วงนักก็ตามมาก็แล้วกัน ชิงหลินรีบโบกมือห้าม ทำให้หมายเลขสองถอยหลบ ให้นางอย่างจำใจ หมายเลขหนึ่งเห็นเข้าจึงกระโดดลงจากม้า เดินตบบ่าหมายเลขสอง แล้วก้าวยาวๆตามฮูหยินน้อย ไปด้านหน้าขบวน ที่ด้านหน้าขบวนมู่หลิงเหวินยืนเอาสองมือไพล่หลัง ที่นั่งคุกเข่ากับพื้นอยู่เบื้องหน้า คือกลุ่มชาวบ้านที่มารวมตัวกัน กะด้วยสายตาน่าจะมากกว่า ห้าร้อยคน และกำลังจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พี่เหวิน คนพวกนี้ ชิงหลิน เดินมายืนข้างสามี กวาดสายตามองชาวบ้านที่อยู่ด้านหน้าด้วยความสนใจใคร่รู้ ใบหน้าของพวกเขาเหล่านั้น ดูอมทุกข์และเศร้าหมอง คล้ายคนที่ทุกข์ใจอย่างมาก แล้วยังมีความอัดอั้นตันใจที่แฝงในแววตาอีกด้วย หลินเอ๋อ พี่สั่งให้เจ้าอยู่บนรถม้าไม่ใช่หรือ แม่ทัพหนุ่มทำเสียงดุใส่ร่างเล็กบอบบาง แต่กลับส่งสายตาคาดโทษไปให้สองผู้คุ้มกันของนาง ขออภัยขอรับ หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง กล่าวขออภัยพร้อมกับโค้งคำนับ อย่าไปโทษพวกเขาเลยเจ้าค่ะ หลินเอ๋ออยากลงมาเอง นางรีบออกตัว ปกป้องผู้คุ้มกันส่วนตัว เจ้านี่นะ แม่ทัพหนุ่มยิ้มบางเบา วางมือลงบนศีรษะเล็ก อย่างเอ็นดู ท่ามกลางสายตาหลายร้อยคู่ ที่จับจ้องมองอย่างประหลาดใจปนอึ้ง เพราะบรรยากาศกดดันผู้คน หายไปทันทีที่สตรีผู้มีใบหน้าจิ้มลิ้มงดงาม ปรากฏกายขึ้น จินอี แม่ทัพหนุ่มเรียกองครักษ์คนสนิท ขอรับ ท่านแม่ทัพ จินอีก้าวออกมารอรับคำสั่ง แจกจ่ายเสบียง อ่า ขอบคุณท่านแม่ทัพ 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 โห่ร้องตะโกนขอบคุณจากชาวบ้าน ดังกึกก้องไปทั่ว ใบหน้าอมทุกข์ เปลี่ยนเป็นย้ำยิ้มยินดี ชาวบ้านที่มาต่อแถวรับเสบียง แปดในสิบ คือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองซานตง อีกสองส่วนมาจากอำเภอรอบๆ ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงอำเภอเฟิ่งกู่ และอำเภอชิงไห่ ขณะที่ทหารกำลังแจกจ่ายเสบียง ชิงหลินที่ถูกไล่ออกมาไม่รู้จะทำอะไร จึงเดินสำรวจบริเวณโดยรอบ พร้อมด้วยสีสหายน้อย และกองกำลังหลิงหลินทั้งสิบนาย จากคำบอกเล่าของหมายเลขเจ็ด จุดนี้ถือเป็นจุดที่เจริญที่สุดของเมืองซานตง ผู้คนอาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่น แต่พอเกิดภัยแล้งสามปีติดต่อกัน เมืองที่เคยคึกคัก มีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยรอยยิ้มก็หายไป สิ่งที่นางเห็นตรงข้ามกับคำบอกเล่า ยกเว้นเรื่องของจำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้น จนแออัดยัดเยียด ทั้งยังเต็มไปด้วยผู้อพยพ และขอทาน บางกลุ่มได้ตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองหลวง เพื่อหางานทำ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นางกับสามีมาอยู่ที่นี่ การแจกจ่ายเสบียง เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น หากต้องการเห็นชาวบ้านลืมตาอ้าปาก และมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นั้น จำต้องแก้ที่ต้นเหตุ ซึ่งชิงหลินคิดว่าต้องเริ่มจากการหาแหล่งน้ำใต้ดิน เช่นที่ทำในอำเภอเฟิ่งกู่ เมื่อคิดได้ดังนั้น นางก็รีบกลับไปในรถม้า แล้วใช้ปราณพลังจิต หาตาน้ำใต้ดินแถวนี้ก่อน โดยได้เหล่ามด ปลวก และไส้เดือนช่วยค้นหาเช่นเดิม ผ่านไปราวสองเคอ มู่หลิงเหวินก็เห็นผิดสังเกต จึงเดินมาดูด้วยความห่วงใย เป็นจังหวะเดียวกับที่นางลืมตาขึ้นพอดี พี่เหวิน หลินเอ๋อพบตาน้ำขนาดใหญ่ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เจ้าค่ะ ร่างเล็กบอกเขาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ดวงตากลมโตเป็นประกายยินดี หืม ตาน้ำหรือ คิ้วเข้ม เลิกขึ้นด้วยความสงสัย เขาก้าวขึ้นมานั่งเคียงข้างนางในรถม้า โอบศีรษะเล็กลงมาซบไหล่ตน เอ๊ะ ไม่รู้จักตาน้ำหรือเจ้าคะ นางเงยหน้าถาม ดวงตากลมโตมีประกายล้อเลียน พี่รอฟังอยู่ แม่ทัพหนุ่ม บีบจมูกเล็กของนางด้วยความหมั่นเคี้ยว นี่นางถึงขนาดกล้าล้อเลียนสามี <laughs> สมกับเป็นฮูหยินแห่งจวนแม่ทัพ ตาน้ำก็คือทางน้ำใต้ดินที่มีน้ำไหลไม่ขาดสายเจ้าค่ะ หญิงสาวปัดมือสามีออกอย่างแง่งอน แล้วจึงอธิบายความหมายให้ฟัง แหล่งน้ำใต้ดินสินะ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้เจ้าค่ะ หากมีแหล่งน้ำที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี คงช่วยชาวบ้านได้มาก เพราะยามนี้เริ่มจะมีปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้ว ตาน้ำใต้ดิน อยู่ลึกลงไปราวหนึ่งจัง อยู่ทางทิศประจิม ลินเอ๋อขอยืมทหารกล้าของพี่เหวิน สักสิบนายได้หรือไม่เจ้าคะ คิดจะใช้ทหารกล้าของพี่ไปขุดดินหรือหืมแม่ทัพหนุ่มจุมพิษที่หน้าผากกลมมน พึงพอใจกับความใจดีของนางยิ่งนัก ฉวยโอกาสตลอดเลยนะเจ้าคะ ลินเอ๋อไปทำงานดีกว่า <laughs> เช่นนั้นก็ไปด้วยกันเถอะ จบตอนที่ ห้าสิบแปด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ